ค okay. มาต่อกันดีกว่าเฮ้ยจะจบแล้วไม่กี่พาร์ได้มั้งเนี่ยเฮ้ยโจดี้ผมยาวแล้วแต่งหน้าแล้วด้วยโอ้โหโคโคมารอโจดีโจ้โอ้อยิงโอ้ยิงน้อยคนนฮะในเขาดูหน่อยสิโอ้พระเจ้า

เป็นห่วงอ่ะฉันก็หนีน่ะหมายถึงแบบฉันไม่มีทางเลือกเป็นบิทันอสนเป็นบิ๊กบอสแล้วตอนนี้เขาคุม d p a มันแบบว่ามีแลบน้อยๆนะแล้วคุณล่ะเป็นไงบ้างก็เป็น group เล็กๆคุม group เล็กสำหรับ พลังงานอะไรพวกนี้ไม่เนี่ยอะไรมากแต่ว่าก็นั่นแหละก็นั่นแหละไปไม่ทันแล้วมีอะไรตอนนี้พาวเอร์ย้อนกลับมาเฟอร์กนันต์มาพบปีศาจมันน่าจะทะลุปูโปมด้อะคนมัว เมื่อนนี้หนูเกิดแม่หนูชื่อโนราเกรย์อยู่ในโรงพยาบาล DPA คนหญิงคนนั้นได้เกิดมาและพ่อล่ะรู้เกี่ยวกับความข้ามังไหมเขาชื่อจอห์นนนิโคลเขาตายเพวใมล้มเหลว What else did you learn about her? Not much. All I know is that she took part in a DPA research program some 20 years back. She also had a gift. Where is Nora now? She was interned in a psychiatric hospital just after she gave birth. ตามเธอตามแฟล์ตอทนี้เธอก็ยังอยู่ทำไมแม่ถึงอยู่ในเมนทยี่สิบสี่ยี่สิบปีทำไมเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วขอโทษนะเาจะไปเจอเขาจอร์ดี้ฉันแ่ถามว่าหนูรู้สึกยังไงต่อมาไม่ได้อยากเห็นแม่ต้อตาบ หนูอยากจะเห็นเขามันแบบไม่เข้าใจหรอเขาคือแม่喏โจดี้โจดี้แปไม่ทานใจเย็นที่นั่นมันกาดแน่นหนามากที่ DPA หนูจะโดนจับว่าจะเข้าไปยังไงแล้วก็จะเป็นผู้ก่อการร้ายในนี้เลยไม่ไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายเป็นภัยเป็นภัยตรนี้เละหนูแค่อยากไปเจอเขา ฟังนะคือ taken huge risk. มันความเสี่ยงขอบคุณนะคะมีค่ามาที่ช่วยหนู Thank you, ขอบคุณนะคะโคเฮ้เฮ้ย ไม่ได้คิดจะไปคนเดียวใช่ไหมเดี๋ยวไปด้วยเอาะขอเข้าร่วมไม่ชอบเลยจอดีไม่มีการที่เรื่อลงรถเทียบบาง ไม่เคยสัมผัสแบบนี้มาก่อนไม่กลับสามนาทีไปเลยน่าเดี๋ยวรอโคโคเว่โคเดี๋ยวโคเอ้ยโคไม่ฟังเลยโคถ้าภายในยี่สิบนาทีอืมชื่ออะไรนะจอร์ดี้เออ ถ้าภายใน20นาทีโจดีไม่กลับมาโจดีให้โคลออกไปเลยแต่ว่าโคลดื้อล้าที่จะรอนะครับขอดูอรันุญาต ฉันรู้ครฉันรู้แล้วว่าฉันลืมอะไรขออนุญาตถ้าไม่มีบัตรก็ไปไม่ได้นะครับให้กูเข้าอ่ะได้เฉยอะไรวะนอร่าเกรโอ้โหเซิร์ชมึงใหญ่มาก Nora Gray, seventh floor, room forty three. Hey, Sent it, No call button. Hey, behind the desk. So so good. So far, so good. Gotta distract the guard first. Now, unlock the door. Come on. We go there. must be something. Come here, there's a

ติขอสิ่งหน่อยครับเห็นการพอดีรูดเลยก็ทิ้งไว้ให้ด้วยหลับครับเขาหลับไปแล้วเขาวูบไม่ใชครับไม่มีอะไร Lord. Oh Jesus. Crazy folk really freaked me out. Can we find room 43 and get the hell out of here? I found it, Jody. Good job, Jody. I'm here. เอาไที่นี่นาอยู่นี่นะโจดีดี may have lost her mind อาจะจำาไม่ได้นะ there อจะเสียความทรงจำอยาจะไม่อยากอาจจะไม่ต้องเข้าเลยก็ได้นะเข้ายังไงก็เข้า นี่เหรอแม่แม่หนูเองนะจอรีอ่โดนสตาร,ปร์ปแล้วต่อเลูกสาวแม่ไงมนจำไม่ได้ หนูลูกสาวแม่ลูกแม่เองจำได้ไหมจำไม่ได้หรอกแม่ความจำเสื่อมวช่วหน่อยไอเดนแม่ทดลอง มากนอะแม่เข้าร่วมกันทดลองและแม่และพ่อแม่และพ่อคิดดูสิว่าแม่จะเป็นงไงให้เราดูแลดีเดียรอม่แมลูกสันเอามาขอฉันเห็นเรื่องก่อนได้ปรด cutting a look on Lution. she may develop some special abilities let us know as soon as anything unusual happens increase the dose make sure she never regains consciousness I'm sorry i'm sorry no hard sorry. มันคือความผิดหนูทั้งหมดอะไรดอะไรไอเด็นอะไรอะไรวะเนี่ย this thing ไอเด n น destroy it now <c oughs> ลังงานนี่กอแม่ลูกสาวแม่เจนนี่้หงอลูกสาวกอดแม่คุณมากเลยนะไม่กลัที่จะไม่ได้เห็นหนูอีกแม่คิดถึงหนูมากโจดี้ม่คิดถึงหนู what happened can i find what did they do to you มันทําอะไรกับแม่ the trucks they gave me trap me in this hell ตายหากับแม่ขังแม่ในน้อไม่มีอะไรที่แม่ไม่สามารถอะไรได้น่าจะรอรอมันจบ I d i d help you เจะช่วยแม่ it's too late j o มันสายไปแล้วโจดี้ late มันสายไปแล้วลูก i love you แม่รันะมากกว่าอะไรทั้งนั้นโปโไปนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนมันได้แม่ <c oughs> จี้เหรอมันคือจี้โูดผ่านคอไปเลยขกได้ไหมจะไปแล้วนะ าาทมบอกลาแม่ก่อนไหมแม่จะไปแล้วนะบอกลาแม่ก่อนมาเจ้าที่ แม่กิ๊บด้วยอ่ะเหมือนไม่ได้ปลดพันธนาการออก จะอยู่บนนูนตลอดนะ่าเศร้าว่ะพูดแล้วก็เศร้าออก コーラはないコいなコーラメコーラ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  ไม่โดนจับเหรอโดนด้ามโอ้โดนด้า,ดดาปืนตบสลบแต่ไม่โดนจับเฮียทำไมหนังสือมันเยอะขนาดนี้วะโหหนังสือเป็นกองเกี่ยวกับเรื่องชาวไวกิ้งอะไรพวกนี้เอามีน้ำให้กูด้วยอะไรวะ อุกมโดนจับจริงป้ะเนี่ยกูว่าเจอดีรู้แหละแต่กูยังไม่รู้อะอะไรอ่ะนั่นไงกูว่าแล้วกลับมาที่เดิมหนีไปขนาดนั้นกูลงอันนี้ไหมยังอะยังดิเหลือยไกลอีกยาวน,นานมาก เลยประตูโทษผักไป National Defense <Different> Laboratory เป็นแหลกวิจัยนี่อ,อ่ะ Infowill เฮ้ยนาทานนี่ Most powerful condenser I've ever created. condenser. do have? ever created I was afraid something happened to you. get Lost weight. Wait, You look exhausted. But at least you're alive. You're my office. เจอพ่อวันที่สองนั่งก่อนอ้าวที่กูโดนมานี่วะเป็นไงบ้างของก็ดีค่ะโอนหัวอโอ้ยฉันบอกเขาแล้วว่าไม่ทำร้ายแต่กลัวว่าเดี๋ยวเธอจะใช้ไฮเดนถามเรื่องนอร่าก่อนเกิดอะไรแม่หนูนายทาน Nora was unstable. stable. They were afraid she was a danger to herself and her baby. His mother would never hurt me. They couldn't take that chance. Look, I was a researcher at the time. I didn't discover until much later what happened. Where's Cole? He said, oh, he's fine. He's trying to help you. Don't worry, there won't be any consequences for last night. พยายามช่วยเธอซะก็เลยนั่นแหละครับทำไมโกหกอันธ m าลที่ได้ช่วยเราช่วยเราศึกษาเกี่ยวกับคอร์ริชั่นศึกษาฉันเนี่ยนะศึกษาหนูเนี่ยนะเรียนรู้จากหนูเนี่ยนะ หนูจะทำอะไรเนี่ยหนูเป็นอะไรเนี่ยในทานเป็นหนูทดลองเหรอแบบหนูแค่แต่งหนุน่มหญิงแต่ไม่มีการเชื่อมต่อระวงังโลกนี้กับอินโฟเวลมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำได้อะเออวะ Are how... you just going to hand me back to the CIA? Is that no. the plan, you here because they have something for you to do, and they'd be very grateful if you do it. Help them? Sure, you, you want me to help the people that took away my mother and stole my life? Yes. <s <troopers> <s <telephone> we not done enough? We know another country has discovered the interworld. They think it's something to be controlled or manipulated. They have no idea what they're dealing with. พลังงานเข้ามในโลกวันนี้แล้วมันเข้ามายังไงโจดี้แล้วมันจะทำงานกันหนูก็เพราะหนูรู้จากอินโฟเวลมากกว่าใครแล้วเป็นงานของ CIA นะแต่ทำตามหัจหนูจบแล้วและหนูจบแล้วหนูไม่สนใจหนูไม่เข้าร่วมพวกเขาต้องการให้หนูเข้าร่วม เขาลงกับพวกเขาหลังจากนั้นเขาจะปล่อยหนูหนไปเป็นอิสระจอโจดี้หนูก็รู้ว่าไพเรสมันเปิดตัวมิติมันเปิดยังไงมันจะเป็นหายนะเลยนะหนูมีพลังที่จะปิดมันได้สุดท้ายก็ใช้กูเป็นหนูทดลองแก้วบอกเลยแก้ว